ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อรับเงิน 10,000 บาท ตอนนี้ทันหรือไม่ หลังจากรัฐบาลประกาศแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ในรูปแบบเป็นเงินสดให้กลุ่มเปราะบาง ได้แก่ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เรียกกันว่าบัตรคนจนและผู้พิการ โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้น เป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงิน 10,000 บาทไปก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ มีหลายคนเริ่มสงสัยว่าตอนนี้รัฐบาลยังเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอยู่หรือเปล่า จะได้ไปลงทะเบียน เพื่อมีโอกาสได้รับเงิน 10,000 บาทบ้าง ตอนนี้ยังทันไหม แอดมินได้ค้นหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ คำตอบคือไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่ารัฐบาลได้เปิดรับลงทะเบียนในปี 2565 ปัจจุบันได้ปิดการลงทะเบียนไปแล้วค่ะ แต่มีแต่นะคะ หากท่านต้องการรับเงิน 10,000 บาท และมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะต้องไปลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาท ในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมือถือ ซึ่งต้องรอรัฐบาลประกาศอีกครั้งค่ะว่าเป็นวันไหน เพราะรัฐบาลเกรงว่าประชาชนจะสับสนนั่นเองค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้มีสิทธิได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรบ้าง ตามแอดมินมาชมได้เลยค่ะ ข้อ 1 จะต้องมีสัญชาติไทยและอายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อ 2 รายได้ของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี และมีทรัพย์สินไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ข้อ 3 มีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน 1,500,000 บาท และวงเงินกู้รถไม่เกิน 1 ล้านบาท ข้อ 4 ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ข้อ 5 มีพื้นที่การเกษตรไม่เกิน 10 ไร่ หรือที่ดินอื่นไม่เกิน 1 ไร่ เช็คเงินดิจิทัล 10,000 บาท เข้าบัญชีพร้อมเพย์ของใครวันไหน ในระหว่าง 25-30 กันยายนนี้ วันที่ 25 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีผู้พิการ 2.1 ล้านคน วันที่ 25 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่บัตรประชาชน 13 หลัก ลงท้ายด้วยเลข 0 วันที่ 26 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีให้ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 และเลข 3 วันที่ 27 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีให้ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ลงท้ายด้วยเลข 4 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 วันที่ 30 กันยายน 2567 โอนเข้าบัญชีให้ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ที่ลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 สามารถตรวจสอบสิทธิผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2567 เป็นต้นไป ซึ่งกระทรวงการคลังได้เตรียมช่องทางการตรวจสอบสิทธิเงินดิจิทัล ไว้หลายช่องทางด้วยกันได้แก่ ตรวจสอบสิทธิผ่านเว็บไซต์ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 แอดมินลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดตามลิงก์ไปตรวจสอบสิทธิกันได้เลยค่ะ ช่องทางที่ 2 ผ่านเว็บไซต์ Welfare ช่องทางที่ 3 ผ่านเว็บไซต์ Go Welfare เฉพาะคนพิการ ช่องทางที่ 4 ผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่าย เป็นของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ช่องทางที่ 5 ติดต่อสอบถามที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทรผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ หมายเลข 02 109 2345 กด 1 กด 5 โทรได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับวิธีตรวจสอบสิทธิ เพียงแค่ใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลักในระบบ ก็จะแสดงผลว่าได้รับสิทธิหรือไม่ ถ้ามีสิทธิก็ขึ้นว่ามี ได้รับเงินแล้วหรือยัง หากมีการจ่ายเงินครั้งแรก แล้วไม่สำเร็จ จะมีการจ่ายเงินให้อีก 3 ครั้ง ในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 หากยังไม่สำเร็จก็จะจ่ายในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 และหากไม่สำเร็จอีกก็จะจ่ายอีกครั้งในวันที่ 22 ธันวาคม 2567 แอปพลิเคชันรัฐจ่ายดาวน์โหลดได้จากที่ไหน แอปรัฐจ่ายเป็นแอปที่กรมบัญชีกลางเปิดขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท สามารถติดตั้งฟรีจาก Google Play ไม่ต้องโหลดติดตั้งได้เลย และโหลดจาก App Store แอดมินทำลิงก์ให้ใต้คลิปแล้ว สามารถกดเข้าไปโหลดติดตั้งได้เลยนะคะ วิธีการตรวจสอบสิทธิเงิน 10,000 บาท ผ่านแอปรัฐจ่าย 1. ลงทะเบียนและยืนยันตัวตน 2. เข้าสู่ระบบ 3. กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก 4. กดค้นหาเพื่อตรวจสอบสิทธิและสถานะ หากได้รับเงินสิทธิ 10,000 บาท ก็จะมีการระบุวันโอนเงินให้ด้วยค่ะ เตรียมรอรับเงิน 10,000 บาทกันได้เลยค่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ อันนี้มันก็จากการที่เราทำงานมาเนี่ยมันก็มีข้อสังเกตหลายอย่าง โดยเฉพาะการเร่งให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ ว่าอยากจะให้เป็นเงินสดบ้างเนี่ยเราก็บอกว่าไปคุยมาไปคิดมาดีแล้วเนี่ยสุดท้ายการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับเป็นข้อดีนะครับคือเฟสแรกเนี่ยเราเติมเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับปี 2568 เริ่ม 1 ตุลาเนี่ยเรามีเงินอยู่แล้ว 187,000 ล้านครับเพราะฉะนั้นยังไงโครงการเติมเงินก็ยังเดินหน้าต่อเพราะมีเม็ดเงินรออยู่แล้ว
ครับ
นะครับสิ่งที่เราต้องรอก็คือการพัฒนาระบบ นะครับซึ่ง ก็รอนิดหนึ่งครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ได้เรียนพอเข้าปีหน้าเนี่ยก็คงมีความพร้อมในเรื่องของระบบซึ่งเราก็ต้องไปทดสอบนะครับไป test ไปทำ sandbox อะไรต่างๆจนกว่าจะ พึงพอใจกันทุกฝ่ายทั้งฝ่ายตรวจสอบทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งส่วนที่ต้องมาดูในเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยนะครับดูให้พร้อม นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินหน้าในเรื่องของการเติมเงินให้ไว้ให้กับประชาชนในขั้นตอนต่อไป เราจะพยายามทำเป็นรูปแบบของ Digital Wallet ให้ได้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีมิติเดียวครับสังคมนะครับมันแน่นอนเรื่องของเงินสดเนี่ยมันก็ฟังดูง่ายอ่ะแต่ว่าถ้าเรายังอยู่กับเรื่องเดิมไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยประเทศไทยเราจะตกขอบโลก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจสร้างให้ประชาชนมีไอ้
ครับ
digital literacy เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญซึ่งโครงการในการเติมเงินผ่าน Digital Wallet เนี่ยมันได้ทั้งสองอย่างหนึ่งคือได้เรื่องของการกระตุ้น นะครับสองก็คือได้ในเรื่องของการพัฒนาปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจให้เป็นระบบดิจิทัล